ไปบ่ได้แล้วกัน เป็นโดนๆนี่บ่ายแม่
แต่ละเม็ด
โอ้ จะไม่ใจครับ
ไปเยี่สองขวดเดี๋ยวยี่ชกกับมันเนี่ยเบียร์นั่น มามาค่อยๆค่อยๆเย็นแห้งได้เย็นแห้ง
โอ้ยรุดใส่ธาตุเนี่ยแม่ก็ได้กินเบียร์
โอ้ยหัวหน้าว่าไม่ได้กินเบียร์อะไร ค่อยๆค่อยๆโอ้ยเสียนแล้วเสียนคอยอยู่แล้วบอกเบียร์มันถ่ายรูปไว้เลย เบียร์มันถ่ายรูปไว้เลยมัน ถ่ายรูปไว้แน่ถ่ายรูปไว้แน่ให้มันอ่ะ มันลงเพจบุกออกไล่พุ่น เอาเถอะนะ
ส่วนปลานิ่นผมเมิด ส่วนปลานิ่นผมเมิด
ยังมันดอก
ก้อยไปตัวหนึ่งก็ได้ปลาตัวนี้
บ่เอามาเอามาเจ้ากินบ่คอยกินไปก้อยกินเชื่อเอาดอกของลูกเกมนั่นเชื่อ ก้อยหัน นี่แต่ควบรู้แล้วบัดนี้
โอ้มันหักจวดตัวเนาะ
โอ้ยมีตัวเล็กนี่มันมีตัวใหญ่
ไซส์เก้านะครับผมก้อยไปเช้านี่ นี่แหละนี่ครับ
ปล่อยมัน
อืม
ปล่อยมันเฮ็ดที่จังเอามาแจก
เรียบร้อย
ใหญ่
ขาย
เอาครับ เอาไปดูบ่เลย
อ่าได้เบียร์แล้วเดี๋ยวได้ถ่ายรูปแล้ว
เบียร์ได้ เอาว่าไปเขาได้ไปส่งได้เบียร์มันว่า
ได้เบียร์แต่แกขอปล่อยคืนไง
นี่เด้นี่ร่องรอยเก่ามันยังอยู่เลยนี่
ขึ้นมาเลย
เอาเก็บเกาะคางมือเช้านี่
อยู่ไหม เออ
ปลาตัวเก่าเลยนี่ครับ
ตัวเก้าบ่ครับ
นี่ครับนี่เกาะคางมือเช้านี่อยู่หมองนี่
โอ
ก็นี่เกาะ
้ ติดกินสองเทื่อแล้ว
อ่า
มันเกี้ยวอยู่เลยครับเกี้ยวเวียน
อืม
เดี๋ยวเดี๋ยวผมเอาไปแกถ่ายรูปเดี๋ยวผมเอาเบียร์มาให้นะ
ครับเจ้มันก็ได้เบียร์อะไรเพิ่นเหมาเพิ่นปล่อยช่วงนึงแล้วเพิ่นเหมาป่านี่
ปล่อย